มาค่ะ มาต่อกันในการสปอยยอดบุรุษพลิกคดีนะคะ อี พี สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ค่ะ แต่เมื่อเขานำมันไปให้ไต้เท้าเถาดู ไต้เท้าเถากลับบอกว่าเขาเจอตัวคนร้ายที่ฆ่าสหายเฉินแล้ว และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเหตุการณ์ที่จางผิงบอกเลย ส่วนคนร้ายกลัวความผิดเลยได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว ตอนนี้คนร้ายได้เขียนคำสารภาพผิดไว้ในจดหมาย แล้วไทเฮาก็ทรงทราบเรื่องนี้แล้วด้วย จางผิงได้ฟังดังนั้นก็อยากจะเถียงไต้เท้าเถา แต่ว่าไต้เท้าเถาก็ไม่ฟัง ส่วนไต้เท้าหลันเขาก็ไปสืบกับนักดนตรีที่อยู่กับหมาเหลียนทั้งคืน ในคืนวันที่สหายเฉินตาย ซึ่งนางก็เอาแต่พูดว่าหมาเหลียนอยู่กับนางทั้งคืนไม่ได้ไปไหนเลย ทั้งไต้เท้าหลันกับจางผิงก็ไปต่อกันไม่ได้ทั้งคู่ คนใกล้ชิดทั้งสี่ตงแล้วก็โม่เหวินก็มาเตือนว่าทำไมไต้เท้าหลันถึงไม่ไปร่วมสืบคดีกับจางผิงล่ะ บางทีอาจจะมีอะไรคืบหน้าก็ได้นะ แต่ว่าไต้เท้าหลันก็ทำเป็นเงียบไม่ยอมพูด เพราะว่าเขาเองก็ยังคงติดใจเรื่องแม่ของจางผิงอยู่ แต่แล้วนะตอนกลางคืน ตอนที่จางผิงจะเข้าหอเคียงจันทราเพื่อไปสืบพยานให้ได้ เขาก็โดนกีดกันไม่ให้เข้า จนไต้เท้าหลันอยู่ดีๆก็ปรากฏตัว และช่วยให้จางผิงได้เข้ามาคุยกับนักดนตรีหญิงที่อยู่กับหมาเหลียนทั้งคืน และพวกเขาทั้งสองคนก็มองตากันด้วยความรู้ใจ คนหนึ่งออกตามหาเบาะแสในห้อง ส่วนอีกคนก็สืบพยาน จากตอนแรกที่นักดนตรีหญิงไม่ยอมรับ พอจางผิงนำหลักฐานออกมาให้ดูว่าเขาเจอเมล็ดข้าวใหม่ที่มันติดอยู่กับชุดของหมาเหลียน นั่นแปลว่าหมาเหลียนได้ออกไปข้างนอก แล้วก็เดินชนกับรถเข็นข้าวของเพื่อนบ้านของสหายเฉิน เพื่อหลอกให้ทุกคนเห็นว่าสหายเฉินยังไม่ตายนะตอนนั้น แบบนี้เขากำลังหลอกลวงเวลาในการตายของสหายเฉิน แล้วก็แกล้งปกปิดพยานบุคคล แล้วก็พยานที่อยู่ เพื่อให้คนอื่นเห็นว่ามาเหลียนอยู่ในหอสุราทั้งคืน ไม่ได้ไปไหน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เขาออกไปต่างหาก และเมื่อนักดนตรีหญิงจนมุม นางจะต้องยอมรับว่านางรับเงินจากมาเหลียนเพื่อช่วยเขา ตอนนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายแล้ว ก่อนกลับบ้าน ไต้เท้าหลันก็แกล้งทำเป็นว่ากับข้าวบ้านของเขาเยอะ เขาเลยชวนจางผิงมากินข้าวด้วย และเมื่อเขาเห็นการห่อแป้งม้วนของจางผิง เขาก็สงสัยว่าจางผิงรู้วิธีการม้วนแบบนี้ได้ยังไง เพราะคนปกติไม่ได้ม้วนแบบนี้ มีแต่ไต้เท้าหลันเท่านั้นที่ม้วนแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก จางผิงเลยได้บอกว่าอาจเป็นตอนที่ท่านสอนข้าในวัยเด็กก็ได้ เพราะแม่ของเขาเคยมาหาท่านพ่อของไต้เท้าหลันนี่ จากนั้นจางผิงจึงขอรับผิดคดีพ่อของไต้เท้าหลันเอง แต่ว่าไต้เท้าหลันก็ไม่พูดอะไร ตอนนี้เขาปล่อยวาง แล้วก็ชวนจางผิงกินข้าวต่อกันอย่างมีความสุขดีกว่า ต่อมาก็มีข่าวลือว่าอาจารย์จิ้งหูได้ทำนายว่าสหายเฉินจะออกมาทวงความแค้นกับคนร้ายที่ทำลายเขา แล้วก็จริงในคืนวันงานศพของสหายเฉิน ทุกคนต่างก็เห็นว่ากระบอกพู่กันของสหายเฉินอยู่ดีๆไฟก็ลุกไหม้ จางผิงกับไต้เท้าหลันก็รู้ข่าวลือนี้เหมือนกัน ไต้เท้าหลันจึงคิดว่าหากจะมีใครรื้อฟื้นคดีนี้ได้ก็คงมีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือฮ่องเต้ ก็ตอนนี้ไทเฮาไม่ยอมเอาผิดมาเหลียนหลานเขยของตัวเอง ฮ่องเต้ที่ได้หลักฐานทั้งหมดจากจางผิงแล้วก็ไต้เท้าหลันจึงได้ยื่นมันให้กับไทเฮาและได้จับตัวมาเหลียนเข้าคุกไปแทน ซึ่งตอนแรกไทเฮาก็ไม่ยอมและนางยังได้โบยความผิดให้กับศาลต้าหลีอีกด้วยว่าสืบคดีมายังไงถึงได้จับตัวคนร้ายผิดคน ส่วนฮ่องเต้ก็รู้ว่าไทเฮาพยายามเบี่ยงประเด็น เขาจึงเสนอให้มีการจัดงานเฉลิมฉลองยกเว้นภาษีหนึ่งปีพระราชทานความช่วยเหลือให้กับชาวบ้านแค่นี้ก็จะไม่มีคนมาต่อว่าราชสำนัก แล้วแถมพวกเขายังได้สรรเสริญไทเฮาอีกด้วย และฮ่องเต้ก็แสดงความฉลาดอีกครั้งด้วยการเปิดโปงไต้เท้าเถาว่า เขาจับตัวคนร้ายด้วยการเอาศพไร้ญาติมาปลอมว่าเป็นคนร้ายในคดีนี้ ดังนั้นแล้วเขาจึงจะจับตัวไต้เท้าเถาเข้าคุกหลวง ฮ่องเต้ที่สามารถจัดการเรื่องทุกอย่างได้อย่างสะอาดหมดจดไทเฮาจึงไม่สามารถพูดอะไรได้ วันต่อมาจางผิงกับไต้เท้าหลันก็ได้เข้าไปสอบปากคำมาเหลียนถึงในคุก และเขาก็เจอว่ามีคนคนหนึ่งยุแยงให้มาเหลียนโกงข้อสอบ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะหากเรื่องแดงไต้เท้าเถาผู้พิพากษาก็จะกลับดำให้เป็นขาว จางผิงกับไต้เท้าหลันก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าคนคนนั้นเป็นใคร ซึ่งพวกเขาได้เบาะแสมาเพียงแค่ว่าคนคนนั้นแต่งตัวเหมือนคนพายเรือ และไต้เท้าหลันจึงได้ไหว้วานให้จางผิงช่วยเข้าไปสืบความลับเรื่องเชื้อราบนกระดาษคำถามให้เขาได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนดีขึ้นจนไต้เท้าหลันสามารถเชื่อใจแล้วก็วางใจจางผิงได้สนิทใจแล้ว และจางผิงก็ไม่ทำให้ไต้เท้าหลันผิดหวัง เพราะเขาสามารถจำลองเหตุการณ์ที่คนร้ายทำหมึกให้กลายเป็นเชื้อราได้แล้ว และพอเขาไปสอบปากคำท่านลุงหยาง ลุงหยางก็ได้แต่จนใจว่าเขาต้องเลือกกระดาษคำถามที่มีฝุ่นผงแบบเชื้อรา เพราะเขาโดนไต้เท้าเศร้าบังคับ และไต้เท้าเศร้าคนนี้เองนี่แหละที่ไต้เท้าหลันได้มอบหมายให้เขาเป็นผู้คุมหลักหลังจากที่เขาประกาศถอนตัว และเมื่อพวกเขาเรียกตัวไต้เท้าเศร้าเข้ามาพบก็พบว่าไต้เท้าเศร้ารู้จักอาจารย์จิ้งหูจริงๆ อาจารย์จิ้งหูได้วางแผนไว้ว่าเขาจะปล่อยนกกระดาษเพื่อเป็นปริศนาให้ทุกคนเพ่งเล็งมาที่ไต้เท้าหลัน ว่าไต้เท้าหลันโกงข้อสอบ จากนั้นเขาก็เตรียมกับท่านลุงหยาง และในงานงานนี้ยังมีอีกคนหนึ่งด้วยที่ร่วมมือกับเขานั่นก็คือบัณฑิตเหอ บัณฑิตเหอแค่โวยวายอยากได้คนที่ไม่เกี่ยวข้องมาเลือกคำถาม แค่นี้ทุกอย่างมันก็เข้าล็อก แต่ว่าไต้เท้าเศร้าก็ไม่ยอมบอกเบาะแสอื่นของอาจารย์จิ้งหูเลย เพราะว่าอาจารย์จิ้งหูมีบุญคุณกับครอบครัวของเขาคอยช่วยเหลือเขาในยามที่เขาตกยาก ดังนั้นแล้วต่อให้อาจารย์จิ้งหูบอกให้เขาลุยน้ำลุยไฟเขาก็จะทำ จางผิงกับไต้เท้าหลันก็จนใจเพราะว่าเขาเองไม่มีหลักฐานให้สืบต่อถึงอาจารย์จิ้งหูเลย แต่แล้วพวกเขาก็โชคดีเมื่อจางผิงมาสังเกตเห็นตาประทับของไต้เท้าเถาบนหนังสือเรื่องราวของมู่เย่เชิงนักสืบเทวดา พวกเขาจึงจะไปถามไต้เท้าเถาให้รู้เรื่อง เพราะว่าตอนนี้อาจารย์จิ้งหูดูเหมือนจะเพ่งเล็งไปที่ไต้เท้าเถา จนทำให้ไต้เท้าเถาถูกจับเข้าคุกหลวงไปแล้ว ตกกลางคืนตอนที่จางผิงกำลังเคลิ้มหลับอยู่ อยู่ดีๆ เขาก็เจอกับอาจารย์จิ้งหู ที่มาทักว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ แบบนี้นั่นแปลว่าจางผิงเคยเจออาจารย์จิ้งหูมาก่อนหรอ และอาจารย์จิ้งหูมีความสัมพันธ์อะไรกับคนของหมู่บ้านโหมหลัว เพราะว่าคดีก่อนหน้านี้ทุกคดี ทุกคนที่พัวพันในคดีนี้ก็คือคนที่เคยทำร้ายหมู่บ้านโหมหลัวมาก่อน แต่ว่าอาจารย์จิ้งหูก็ไม่ยอมตอบ เขาได้แต่เตือนจางผิงว่าอย่าได้ช่วยไต้เท้าเถาเลย เมื่อตื่นขึ้นมาจางผิงก็ยิ่งมั่นใจว่าไต้เท้าเถาคือมู่เย่เชิงนักสืบเทวดา เพราะว่าหากย้อนความทรงจำไปแล้วไต้เท้าเถามักจะปฏิเสธเสมอว่าไม่เคยมีคนชื่อมู่เย่เชิงในศาลต้าหลี่มาก่อน แต่ว่าเขากลับเจอตราประทับของไต้เท้าเถาบนหนังสือตอนที่ห้าสิบของมู่เย่เชิง ดังนั้นแล้วเขากับไต้เท้าหลันจึงได้เข้าไปเยี่ยมไต้เท้าเถาถึงในคุก และเรื่องราวมันก็เริ่มกระจ่าง เมื่อไต้เท้าเถาได้เล่าให้ฟังว่าใช่ เขาคือมู่เย่เชิงนักสืบเทวดา เพราะว่าในอดีตเขาสงสัยคดีของหมู่บ้านหมูหลัว เขาจึงเร่งตามสืบ และเขาก็มาเจอว่าช่างทำรองเท้าเคยเป็นหมอหลวงทำยาพิษให้ไทเฮาในวัง ส่วนฉางเวยก็เคยเป็นขุนนางกรมโยธามาก่อน และเซวียนจีตอนนั้นที่อยากจะประจบเอาใจไทเฮา เลยได้สั่งให้ช่างทำรองเท้ากับฉางเวยประดิษฐ์โคมยักษ์ที่บรรจุพิษเพื่อฆ่าคนของหมู่บ้านหมูหลัว แค่นี้เขาก็สืบต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือไทเฮา ขุนนางที่เคยต่อต้านไทเฮาก็โดนยาพิษของช่างทำรองเท้านี้ ไต้เท้าเถาจึงไม่กล้า และไทเฮาก็ได้ถือไพ่เหนือกว่าฮ่องเต้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้นางได้บังคับให้ฮ่องเต้ประหารชีวิตไต้เท้าเถาซะ เพื่อปิดคดีการโกงข้อสอบนี้ให้ได้ และแล้วขันทีคนของไทเฮาก็มามอบผ้าแพรขาวให้กับไต้เท้าเถาเพื่อให้เขาฆ่าตัวตายในคุก ณ ท้องพระโรง ตอนนี้แคว้นหนานต้งได้บุกรุกชายแดนของแคว้นต้ายงแล้ว ฮ่องเต้จึงได้สั่งให้แม่ทัพออกรบ แต่ว่ามหาราชครูหลิวก็บอกว่าคนของเราไม่พร้อม หากเปิดศึกครั้งนี้อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีก็เป็นได้ และไทเฮาก็เห็นด้วย นางคัดค้านฮ่องเต้บอกไม่ให้ฮ่องเต้เปิดศึก ทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการเจรจาสงบศึกเท่านั้น ฮ่องเต้ที่โดนทั้งมหาราชครูหลิวและไทเฮาแย้งก็เลยต้องจำยอมตามนั้น ส่วนคืนนี้ไทเฮาก็ได้เสด็จออกจากวังเพื่อไปดูละคร ไต้เท้าหลันจึงได้โอกาสและบอกให้จางผิงตามไปสืบ และในคืนนี้ก็เกิดเรื่องจริงๆ เพราะเมื่อตอนที่นักแสดงชายได้เชิญไทเฮาขึ้นมาบนเวที อยู่ดีๆไทเฮากับนักแสดงชายคนนั้นก็หายตัวไป พวกองครักษ์ที่อารักขาอยู่ก็เร่งตามหา จางผิงก็รีบเข้าไปช่วย แต่ว่าจางผิงซื่อและตรงเกินไปจนองครักษ์สงสัยว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ไต้เท้าหลันเลยแสร้งทำเป็นว่าพวกเขามาดูละครที่นี่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วพวกเขาจะมาช่วยกันตามสืบคดี และจางผิงก็เจอเบาะแสว่าคนร้ายได้พาตัวไทเฮาไปด้านหลังเวทีแล้ว จากนั้นพวกเขาก็มาเจอนกกระดาษที่บนนั้นเขียนไว้ว่าหน่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พวกเขาจึงได้ตามไป และที่นี่นี่เองไทเฮาก็ร้องโหยหวน เพราะว่านางกำลังโดนไฟเผาทั้งเป็น องครักษ์ต่างก็รีบกรูกันเข้าไปช่วย และในสถานที่แห่งนี้มันก็คือค่ายกลที่จางผิงคิดว่าอาจารย์จิ้งหูนั่นแหละเป็นคนที่วางไว้ เพราะว่าไทเฮาคือผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังของคดีหมู่บ้านหมูหลัว ครั้งนี้เขาเลยตามมาแก้แค้น และนอกจากนี้จางผิงยังได้เจอชามปริศนาใบนั้นด้วย ไต้เท้าหลันก็รีบส่ายหน้าไม่ให้จางผิงมีพิรุธ เพราะว่านี่มันเกี่ยวพันกับเรื่องในราชสำนัก เขาจึงไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ความลับของจางผิง และต่อมาไต้เท้าหลันก็ได้วาดรูปค่ายกลในวันนั้นออกมา พวกเขาจึงได้ตามไปสืบต่อในที่เกิดเหตุ และพวกเขาก็ได้เจอกระดาษที่มันเขียนถึงค่ายกลแบบเดียวกันไว้ แต่เมื่อพวกเขาจับกระดาษใบนี้ จู่ๆพวกเขาก็มีอาการแปลกๆเหมือนโดนพิษ และพวกทั้งสองคนก็สลบล้มไป ในความฝันไต้เท้าหลันได้เอ่ยชื่อซูหลิน เพื่อนสนิทของเขาเมื่อสิบปีก่อน และเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาก็มาเจอว่าคนที่มาช่วยเขากับจางผิงไว้ก็คือซูหลินจริงๆ ในอดีตเมื่อสิบปีก่อนตอนนั้นไต้เท้าหลันยังคงเป็นพ่อค้าขายคำกลอนที่ตัวเองเขียนอยู่เลย และเขาก็ได้เจอกับซูหลินโดยบังเอิญ ซูหลินแค่เห็นคำกลอนของเขาครั้งแรก ก็รู้ถึงเจตนารมณ์ของเขาเลยว่าเขาเป็นคนยังไง จากนั้นซูหลินยังได้ทำนายด้วยว่าเขาจะสอบขุนนางติดอีกด้วย และแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มคุยกันถูกคอ พวกเขาจึงชวนกันไปนั่งเรือ แล้วก็เช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อคุยกัน บ้านหลังนี้มันอยู่กลางทะเลสาบ แล้วก็เป็นที่แห่งความทรงจำของพวกเขาทั้งสองคน ไต้เท้าหลันเล่าความหลังระหว่างพวกเขาทั้งสองคนให้จางผิงได้ฟัง ว่าซูหลินดูจะเข้าอกเข้าใจไต้เท้าหลันเป็นอย่างดี แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ก่อนที่ไต้เท้าหลันจะสอบขุนนาง ตอนนั้นไต้เท้าหลันก็ไม่ใช่ลูกหลานคนที่มีชื่อเสียง เขาเองจึงพยายามประจบเอาใจอารักษ์ซุน คนที่เป็นคณะกรรมการคุมสอบ ซูหลินเห็นเขาเป็นแบบนี้แล้วก็โมโห แล้วก็บอกให้เขาพยายามด้วยตัวเองสิ ไม่เห็นจะต้องประจบเอาใจใครเลย และซูหลินก็ดูจะโมโหเป็นอย่างมาก และได้ปัดเทียนจนกระดาษตรงนี้ถูกเผาไหม้ไปจนหมด จากนั้นหลังการสอบ เป็นเพราะมีการเปลี่ยนผู้คุมสอบกระทันหัน อารักษ์ซุนจึงไม่ได้เป็นผู้คุมสอบแล้ว ไต้เท้าหลันที่คิดว่าตัวเองคงสอบไม่ติดแน่ๆ เขาเองที่ตั้งความหวังไม่มาก จึงไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาจึงคิดที่จะกินสารหนูเพื่อฆ่าตัวตาย ในเมื่อเขาไม่สามารถสอบติดขุนนางเพื่อไปแก้แค้นแทนพ่อของเขาได้แล้ว เขาจึงอยากจบชีวิตของตัวเอง แต่แล้วซูหลินก็ปรากฏตัว เขาได้มาชวนไต้เท้าหลันดื่มเหล้า จนไต้เท้าหลันเมา และเมื่อไต้เท้าหลันตื่นขึ้นมาก็มาเจอว่าตัวเองยังไม่ตาย สงสัยยาเบื่อหนูที่เขาซื้อมาคงเป็นของปลอม นอกจากนี้เขายังไม่เจอซูหลินอีกด้วย เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซูหลินไปไหน เพราะว่าซูหลินก็ไม่แม้แต่จะบอกลาเขาเลย และพวกเขาก็ไม่ได้เจอกันมาสิบปีแล้ว จางผิงได้ฟังดังนั้น ก็เหมือนเขาได้ฟังเหตุการณ์ความทรงจำของไต้เท้าหลันครั้งแรกกับเพื่อนสนิท มันเลยทำให้จางผิงรู้สึกอิจฉาว่าทำยังไงนะ ถึงจะได้กลายเป็นคนรู้ใจของไต้เท้าหลันได้ เพราะเขาเองก็อยากเป็นคนคนนั้นจริงๆ วันต่อมาไต้เท้าหลันก็คิดว่าคนที่มาช่วยเขาในคืนคืนนั้นจะต้องเป็นซูหลินแน่ๆ เขาจึงได้กลับไปที่บ้านกลางทะเลสาบอีกครั้ง และเขาก็เจอซูหลินจริงๆ ที่นี่พวกเขาทั้งสองคนได้รื้อฟื้นความทรงจำของกันและกัน และไต้เท้าหลันยังได้พบความจริงอีกด้วยว่า ในคืนนั้นที่ซูหลินจากไปโดยไม่ล่ำลา นั่นเป็นเพราะว่าซูหลินแอบสลับถ้วยเหล้าของเขา ซูหลินยอมกินถ้วยเหล้าที่ผสมสารหนู เพื่อให้ไต้เท้าหลันได้มีชีวิตต่อ เพราะว่าซูหลินอยากจะปกป้องไต้เท้าหลันเอง จากนั้นซูหลินก็ไปหาวิธีถอนยาพิษ ตลอดสิบปีที่ผ่านมา เขาสามารถถอนยาพิษสารหนูได้สำเร็จแล้ว ทางด้านจางผิง เขาได้มาหาไต้เท้าหลันที่บ้าน แต่เขารอจนกระทั่งผ่านไปหนึ่งคืนแล้ว ไต้เท้าหลันก็ยังคงไม่กลับมา รุ่งเช้า เขาก็ได้มาเจอว่าไต้เท้าหลันกลับมาพร้อมกับซูหลิน เพื่อนสนิทของเขา และการเจอหน้ากันครั้งแรกของพวกเขา จางผิงก็เอาแต่จ้องหน้าซูหลิน จนไต้เท้าหลันคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆ แล้วก็จริง ตอนที่จางผิงเดินออกมา เขาสงสัยว่าในโลกใบนี้จะมีคนที่เสียงเหมือนกันแบบเดียวกันถึงสองคนได้ยังไง ส่วนเฉินโฉที่ลากจางผิงออกมา ก็ประกาศว่าจางผิงสอบติดขุนนางแล้ว แต่ว่าตอนนั้นจางผิงไม่ได้ดีใจเลย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วที่เขาอยากสอบติดขุนนาง เป็นเพราะว่าอยากเดินตามรอยนักสืบเทวดามูเย่เชิง แต่เมื่อเขารู้ถึงความน่ากลัวของราชสำนัก เขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจเหมือนกัน วันต่อมาซูหลินก็ได้ไปหาไต้เท้าหลันถึงในจวน เขาเอาเกาลัดของโปรดของไต้เท้าหลันไปให้ แต่พอจางผิงมาที่นี่เหมือนกัน ไต้เท้าหลันกลับหยิบเกาลัดของเขาไปให้จางผิงเลย เขาเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าจางผิงดูจะสนิทกับไต้เท้าหลันเพื่อนสนิทของเขามากเกินไปแล้ว และจู่ๆตอนนั้นซูหลินก็ไอเป็นเลือด ไต้เท้าหลันเองก็เป็นห่วง เพราะว่านี่มันอาจเป็นอาการคงค้างของการกินสารหนูในวันนั้นเป็นแน่เลย